สวัสดีครับ วันนี้ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับประเด็นการเมืองนะครับ แล้วผมจะไม่มีคลิปอะไรต่อจากนี้แล้ว เพราะว่า มีคลิปคลิปหนึ่งที่ผมได้ทำไป ถูก นำไปเผยแพร่ ทางรายการทีวีช่องหนึ่ง ผมไม่ได้ว่าอะไรว่าไปเผยแพร่เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ครับมัน คือสิ่งที่ผมโพสต์ไปมันอยู่ในพื้นที่สาธารณะ เป็นเรื่องที่ถูกครับผมผมไม่ได้ว่าอะไร อ่าที่ผม อยากจะทำก็คือว่า ผม ไม่ต้องการที่จะให้ใครมาว่าผม ว่าผมอยากดัง อยากดังอยากอะไรผมไม่ต้องการครับ สิ่งที่ผมมาเรียกร้อง แค่อยากบอกผ่านสื่อเฉยๆว่าผมต้องการแค่ความสงบของประเทศไทยครับ มีบางคลิปที่ผม ได้พูดพูดไป มันก็อาจจะดูเหมือนว่า เอ็นเอียง ฝักใฝ่ไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ใช่ครับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าผม มีความคิดที่เป็นประชาธิปไตยครับผมเลยเห็นด้วยกับเขา แต่พลังของของผม ไม่ใช่พลังสีแดงครับ คือพลังสีขาวครับ ผม ต้องการความสงบเฉยๆและความสงบต้องเกิดจากความเป็นประชาธิปไตยครับ ผมเห็นด้วยครับ กับแนวร่วมประชาธิปไตยครับ ผมไม่ต้องการเผด็จการครับ ทุกคนทุกอาชีพ ทุกชนชั้น ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันครับไม่ว่าจะรวยหรือจน มีสิทธิ์กินอาหารในร้านเดียวกันได้ครับ มีความเสมอภาคครับ ไม่มีการกดขี่ข่มเหงจะจนหรือจะรวย เพราะเราคือคนไทยอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยครับ ผมไม่ต้องการที่ จะเห็นการแตกแยกของประเทศครับ ผมว่าเรื่องนี้ จริงๆมันจบได้ตั้งนานแล้วนะครับถ้าผู้ใหญ่สองฝ่ายเดินถอยหลังกันคนละก้าว แต่สิ่งที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้คือว่า มีผู้ใหญ่ฝ่ายหนึ่งเดินถอยจนสุดทางแล้วครับ แต่ฝ่ายหนึ่งก็ยังเดินจี้เข้าไปหาเขาอยู่ได้ ถ้าต่างคนต่างถอยกันมาคนละก้าว มันก็จบไปนานแล้วครับเรื่องนี้ บ้านเมืองไทยเราก็สงบสุข มีแต่รอยยิ้ม ไม่ต้องมีการสูญเสียอะไรเกิดขึ้น บ้านเมืองเดินหน้าครับ บ้านเมืองถูกพัฒนาไปไกลแล้วล่ะครับ ไม่ต้อง มีความวุ่นวายเกิดขึ้น จนทำให้คนหลายคนต้องเดือดร้อนครับ จะยังไงก็ช่าง ผมขอยืนหยัดอยู่บนพื้นฐานของคำว่าประชาธิปไตย ถ้าฝั่งใด เห็นว่าฝั่งนั้นมีความเป็นประชาธิปไตย ผมก็เลือกที่จะสนับสนุนครับ แต่สิ่งที่ผมเรียกร้องคือความสงบ เข้าใจด้วยครับ ผมอยากรู้นะครับว่าตอน ที่พวกคุณเรียนกันมา ตอนเช้าทุกเช้า คุณร้องเพลงชาติ คุณลืมเพลงชาติเหรอครับ ที่มีประโยคนึงบอกว่าไทยนี้รักสงบ ถ้าคุณเป็นคนไทย คุณควรเห็นแก่ความสงบของบ้านเมืองนะครับ ยุติเรื่องทุกอย่าง เดินหน้าเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย เลือกตั้ง ใครเป็นนายก ก็จบกัน ไม่ต้องประท้วง สนับสนุน ให้กำลังใจคนที่ได้เป็น ไม่ว่าจะเป็น ฝั่งเพื่อไทย ฝั่งประชาธิปัตย์ หรือว่าอาจจะมีนายกจากทางเลือกใหม่เข้ามา ใครได้เป็นเราก็ควรที่จะสนับสนุนเขา ไม่ควรที่จะมาคอยขัดแข้งขัดขากัน ไม่ควรที่จะมาทะเลาะกัน หยุดกันได้แล้วนะครับ ความเห็นแก่ตัว ถ้าเราโยนความเห็นแก่ตัวของแต่ละคนทิ้งไป แล้วก็มองเห็นแต่ประโยชน์ส่วนรวม ร่วมไม้ร่วมมือกัน ช่วยกันพัฒนา ผมเชื่อว่าตอนนี้ ประเทศไทยเรากำลังแตกแยกหลายหลายเศษหลายส่วน ถ้ารวมขวานทองของเราไว้ รวมพลังมวลชนทุก คนไว้เข้าหากัน หันหน้ามาคุยกัน เดินหน้า จับมือกัน กอดกัน รวมพลังกัน ผมว่าด้ามขวาน หรือว่า หัวขวาน สามารถต่อกันได้ครับ ไม่ต้องแยกครับ รวมขวานทองให้เป็นหนึ่ง ดีที่สุดครับ ไม่งั้นถ้าเหลือแต่ด้าม หรือว่า มีแค่หัวขวาน ผมว่ายังไงก็สู้เขาไม่ได้หรอกครับ วันนี้ เราควรสามัคคีกัน รักประเทศไทย หยุดทำลาย ขอความสงบกลับคืนมาครับ และผมขอโทษด้วยจริงๆว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆครับ ผมไม่ได้อยากดังครับ